วันนี้เราพา สองหนุ่มครับมาเดินกินหญ้านะครับ เล่นดินก่อนแถวนี้เลยจ้า แถวริมคลอง สวัสดีก่อนครับแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับกันเร็ว ครับเร็วครับเร็ว เย่ดูดูเขาเล่นไม่สนใจเรา สวัสดีครับเร็ว เอาเร็ว ครับครับ ครับยังครับยัง สวัสดีครับกันเร็ว เออไม่เอาเลยครับไม่เอาเลย นี่ครับเล่นดินนะครับช่วงนี้ ถอยถอย สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับ ครับ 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 ไม่เอาอีกแล้ว เล่นอย่างเดียวครับตอนนี้ มึงก็กินครับเพื่อนกินเขาไม่กินนะครับ ถอยเบนถอยถอย เบน ไปเออ ไปไปกินหญ้าก่อน สวัสดีครับลุง เด้อ ครับ ครับเร็วครับ ทำไมจะทำไมอีก เล่นนะครับ สงสัยจะอิ่มนะครับผมเพื่อน กินทั้งวันนะครับมาเล็มเฉยๆ นู่นเพื่อนเขากินอยู่นู่นนะครับไม่สนใจเรา นี่ครับผม สองหนุ่มหล่อนะครับน้องซันเดย์กับน้องตะวันชาย เดี๋ยวจะเอาลิ้นมาใส่ผมแล้วนะ ปะปะ ปะ เปลี่ยนไอ้ถอยถอย เปลี่ยนแน่ เปลี่ยนแน่ อ้าว ไปไหน สวัสดีครับกันเร็วครับ ครับ ครับ ครับยังครับเร็ว สวัสดีครับ ไป เฮ้ ไป ไปไป เล่นดอนะครับ เบนไหมเบนเบน เบน นะฮะ กินได้ครับเล่นพอใจแล้วก็กิน นี่ ถอย ถอย ถอยมาเบนมาเบนมา มา อืม เหยียบยัง เหยียบเลย มามามา มาลูก มา ไม่กินไม่อยากกินไม่เอาเบิ้ลถึงมัน อยากเยอะแยะสวยไม่อยากกิน ไปไป ลุยปลาเลยครับ งานนี้เขาลุยปลาเลยครับ บุกปลาเลยครับ ลุยปลาหญ้าไปแล้ว ได้ ไปได้ไหมนะนะเออกินไหม บุกป่าไปเลยครับ เป็นช้างป่าไปแล้วครับตอนนี้ ไปดิ ถอยมาถอย เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับ มาถอยมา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  เดี๋ยวนะ อ่าสวัสดีครับกันเร็ว ครับ ครับ จ้าสวัสดีจ้าไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย นะครับผม